Big Eye Coffee ยกร้านกาแฟสดมาไว้ในบ้านคุณผมก้องวันนี้สวัสดีนะครับจะมาสอนท่านผู้ชมทำ latte ร้อนนะฮะในวันนี้วิธีการทำ latte ร้อนเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายนะฮะ latte ก็คือกาแฟกับนมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องมีนี่เลยนะฮะกาแฟแคปซูล Big Eye Coffee นะครับสิ่งที่สองที่ต้องมีนะฮะก็คือเครื่องชงกาแฟแคปซูล Big Eye Coffee นะฮะสิ่งที่สามอย่างที่บอกไปนะครับก็คือนมนะฮะเรามาดูวิธีการทำ latte กันดีกว่านะครับ วิธีการแรกนะครับก็คือนำภาชนะมาใส่รองเตรียมกาแฟเตรียมรับกาแฟนะครับแล้วก็ใส่แคปซูลลงไปในเครื่องนะครับ ฝานะครับ กดเอสเปรสโซ่มานะฮะ ในการทำ latte นะฮะถ้า latte ร้อนส่วนมากก็จะใช้นมร้อนนะฮะถ้าท่านผู้ชมนะฮะยังไม่มีเครื่องทำนมร้อนนะฮะทาง Big Eye Coffee เราก็มีขายเหมือนกันในเว็บไซต์นะครับ กาแฟทุกอย่างนะครับเริ่มต้นด้วยเอสเปรสโซ่เป็น base นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะชงกาแฟนะครับต้องมั่นใจนะฮะว่าเอสเปรสโซ่ที่ออกมาได้เนี่ยคุณภาพดีกาแฟของคุณก็จะมีคุณภาพดีไปด้วยนี่เลยเราได้เอสเปรสโซ่มาแล้วนะฮะสวยงามมากเลยทีเดียววิธีการทำขั้นตอนต่อไปในการทำ latte นะครับก็คือการเติมนมลงไปครับ นี่นะครับ นะครับเติมนมลงไปเลยครับ เรียบร้อยครับ และนี่นะครับก็คือ latte ร้อนนะฮะง่ายมากเลยใช่ไหมครับวันนี้นะครับ Big Eye Coffee ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ